ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะนี่คือลังนำฤกษ์ครับนะเหรียญเจริญดีวาระ9รอบนะนานทีดีหนผมจะได้ลังนำฤกษ์มานะครับและรุ่นนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ายิ่งกว่าคำว่าคุ้มค่านะครับ เพราะเขาการันตีเนื้อเงินในลังนี้ถึง10เหรียญนะครับโดยแบ่งเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้3เหรียญอยู่ในลังนี้นะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยา7เหรียญอยู่ในลังนี้และยังมีเนื้อนวะโลหะนะครับการันตีอยู่ในลังนี้10เหรียญนะครับวันนี้เรามาคละเนื้อให้ชมกันนะครับแล้วผมก็จะแกะให้ท่านชมสัก3ลุ้นนะครับตอนนี้รายการลุ้นน่าจะเหลือประมาณสัก40ลุ้นโดยประมาณ นะครับนะเดี๋ยวเรามาชมกันสร้างน้อยๆแค่79ลังหรือ 7,900 เหรียญครับ อ่ะนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวแกะเลยนะครับ หลวงปู่คีบธีรปัญโญนะวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมครับนี่ฮะ อันนี้ น่าจะเป็นแถมยกลังนี่ ตามป้ายเลยลูกค้า แถมยกลังนะครับมาดูกันนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวรายการลุ้นจะแกะให้ชมสัก3ลุ้นนะครับ กล่องใหญ่กล่องสวยมากครับนี่ ผลงานการแกะบล็อกโดยอาจารย์บิ๊กบางใหญ่งานลงยาโดยช่างสาวสมงคลศิลป์ครับ สวยๆครับนี่นะครับรายการแจกในพิธีนี่คือเหรียญแจกทานครับเห็นนะ ตอกนำฤกษ์อุ้ย เลขตองหนึ่งครับ นี่นะฮะตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญเพราะว่าเป็นรายการลังนำฤกษ์ครับนี่ นานทีดีหนผมจะได้นำฤกษ์มานะนี่ เดี๋ยวเปิดไฟให้ชมครับนี่นะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย พอไฟแล้วมันก็เลี่ยมไปนะนะครับอ่ะปิดไฟก็ได้ นี่นะครับสวยมากครับ เลขตองหนึ่งครับเอาท่านไหนสนใจรอเลยครับ นะครับประมูลจบแพงมากครับรุ่นนี้พระหลักครับนี่คือพระหลักครับ มาดูกันครับ เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับเอาละครับนี่ ใช่เปล่า ตอกแจกตอกนำฤกษ์เลข44ครับ นี่ตอกแจกครับ เดี๋ยวต้องดูใบรายการก่อนนะฮะ ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า นะครับ ต้องเช็คใบรายการก่อนนะฮะ เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าเอ่ย รายการแถมยกลัง แถมยกลังนะฮะ เขาบอกว่าเป็นเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนะแถมยกลัง อันนี้เป็นรายการแจกทาน ไม่มีบอกนะหรือว่ายังไง เดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อน แต่เนื้อเงินไม่น่าตอกไม่น่าเป็นรายการแจกทานมาได้ ไม่รู้ว่าเป็นเงินหรือชุบเงินครับแต่สวยมากลูกค้าดูอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวไปนั่งเช็คดูก่อนนะครับอ่ะมาดูอีกองค์สุดท้ายครับ เหรียญหล่อเหล็กน้ำพีหรือเปล่าองค์นี้ มาดูกันครับ นี่ ตอกนำฤกษ์ตอกคีบครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อเลขโอ้โหเลข4ตัวเดียวฮะดู เลข4ตัวเดียวครับ อันนี้คือเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนี่นะครับเหล็กน้ำพีอยู่นี่อ่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูในลังกันดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะขณะนี้เวลา นะ บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ ขออนุญาตตัดลังเลยครับ ตัดลังแล้วก็เดี๋ยวคระให้ท่านชมเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับกำลังเป็นที่พูดถึงนะฮะร้อนแรงนี่คือพระหลัก สายหลวงปู่คีบอย่างแน่นอนครับในลังนี้นะ มัดยางมานะ เยอะๆเลยอันนี้น่าจะเป็นหน้ากากทองคำนะ3เหรียญที่เขามัดยางมา ส่วนเนื้อเงินอีก7เหรียญแสดงว่าเขาไม่ได้มัดยางมา มัดยางมาแต่หน้ากากทองคำนะ หน้ากากทองคำ3เหรียญนี่ใครได้ไปก็ผมรับเช่าเลยนะครับท่านได้ไปในราคาเท่านี้ นี่เนื้อเงินแสดงว่าเขาแยกมาให้อันนี้คือหน้ากากทองคำ3เหรียญ อันนี้ เขาหุ้มอันนี้มา7เหรียญครับลูกค้านี่หน้ากากทองคำ3นะ อันนี้เนื้อเงิน1 2 3 4 5 6 7ก็รวมเป็น10นะครับเนื้อเงินนะ เขาหุ้มซีลมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวแกะซีลออกนะครับ นี่ปึ๊บ มันยังมีซีลด้านในอยู่นะฮะเห็นไหม อันนี้เป็นซีลใหญ่ที่เขาแพ็ครวมกันมานะครับอ่ะวางกันไว้นะ แล้วก็แพ็คนี้นะครับ คละกันชัดเจนแน่นอนลูกค้าทุกท่านนะครับอยู่ในสายตาทุกท่านนะครับ นะยังมีซีลอยู่นะฮะเห็นไหม นี่นะเป็นซีลอยู่นะนี่นะครับอ่ะวางลงไปนะครับคละกันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับทีนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้เนื้อเงินไปในราคา 450 บาท ขอให้ท่านได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำไปในราคา 450 บาท ขั้นตอนต่อไปขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ อ่ะนี่นะฮะ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ครับ ขออนุญาตคละเลยนะครับ อ่ะนะครับ นี่นะฮะ คละเลยนะครับ อ่ะ คละเลย นะครับ โต๊ะเล็กด้วยคละแรงไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อโต๊ะใหม่ นะ กล่องพระก็ใหญ่นะฮะ แล้วโต๊ะก็เล็กนะไม่สมดุลกันนะครับอ่ะ นะครับคละเลยนะครับ อ่ะโอเค นะครับ อ้าวใครโทรมาเดี๋ยวสักครู่ฮะ วันนี้คนโทรหาเยอะมากนะครับ คนจะเอาหลวงปู่มหาศิลาเยอะมากนะครับวันนี้คนโทรเยอะจริงๆนะครับผมแม่นะครับ กำลังจะหลับจะนอนคนโทรทั้งวันทั้งคืน นะกระแสหลวงปู่มหาศิลาชั่วโมงนี้ เอาไม่หยุดเอาไม่อยู่จริงๆนะเอาช้างมาฉุดก็หยุดไม่อยู่ต้องว่าอย่างนั้นนะครับชั่วโมงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะรายการลุ้นให้ท่านชมสัก3ลุ้นนะครับ อ่ะเอาหน้ากล้องเลย ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาชมกันครับ นี่คือเนื้อชนวนด้านคุ้ยพื้นลงยาแดงครับ ตอกนำฤกษ์เห็นไหมเนี่ยลูกค้า เลข54นะครับ ตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญเนี่ยลงยาแดงสวยๆ เห็นไหม สวยๆครับ หน้าสวยมากนะ ตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญนะครับเพราะว่าเป็นลังนำฤกษ์นะฮะ เป็นลังนำฤกษ์นะครับ อ่ะแกะสัก2เหรียญ ให้ท่านชมนะครับ ชมความสวยไปพร้อมกันเลยครับ นี่ เนื้อทองแดงเถื่อนคุ้ยพื้นลงยาส้มหน้ากากเงินลงยาจีวรเขาลงยาให้ทุกเหรียญเลยนะครับนี่เห็นไหมตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญเลยนะ นี่ฮะ ไม่มีเหรียญเนื้อล่างเลยนะครับมีแต่เนื้อบนๆนะครับนี่ นะลงยาทุกเหรียญครับเหรียญไม่ลงยาก็มีหน้ากากหน้ากากก็ลงยาให้อีกนะครับ สักเหรียญนะครับ ลุ้นกันไปครับ เนื้อทองแดงมันปูครับเลข105ลงยาจีวร นี่ครับ อ่ะโอเคแต่สวยมากพระรุ่นนี้นะครับอ่ะ100ลุ้นนะที่เหลือเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number ลุ้นสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูนะครับ นี่นะฮะ ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตตัดซีนให้ชมครับ อันนี้คือเนื้อ ทองแดงมันปูลงยาจีวรเลข105ครับ105 105 105พี่ว่าไงครับดูฮะ ดูฮะ ดูหน้าพระครับ ดูครับ โหสวยงามมากเลยดู ตอกนำฤกษ์ตอกโคดคีบเลข105คือ ตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญทั้งลังนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านชมสัก3ลุ้นแล้วกันนะเพราะว่าพระก็เหลือเยอะประมาณ40ลุ้นเดี๋ยวแกะให้ชมสัก3ลุ้นนะครับ แกะเพิ่มอีก3ลุ้นแล้วกันเนี่ยพระสวยไม่สวยดูตัวหนังสือนะงานอาจารย์บิ๊ก เนี่ยเป็นสันเลยนะ ตัวหนังสือนะหลวงปู่คีบธีรปัญโญเนี่ยพระสวยนะ หน้านี่เหมือนเป๊ะสวยมาก งานลงยาโดยทีมงานสมงคลศิลป์นี่คืองานลงยาระดับประเทศครับ รับประกันการันตีความสวยครับ เนื้อทองแดงครับองค์นี้ อ่ะองค์นี้เอาราคาเบานะเนื้อทองแดงนะเอาแบ่งปันไป เหรียญนี้ครับเจริญดีครับ เจริญดี9รอบ เนื้อทองแดงนะครับเลข105ทองแดงมันปูตอกโคดนำฤกษ์ตอกโคดดอเด็กตอกโคดคีบ เหรียญนี้ท่านไหนรับขอ300บาทเอาทองแดงปิดมาเอาไป300ปิดมาครับ ครับโอเคนะครับ มาดูองค์ถัดไปครับ นี่คือเนื้อ ชนวนด้านครับ สร้าง79เหรียญครับเนื้อชนวนด้าน ชนวนด้านลงยาแดงนี่งานลงยามาแล้วนะครับดูฮะ โอ้โหลูกค้าดูฮะผมจับนี่มือสั่นเลยไม่ใช่หิวข้าวแล้วผมกินข้าวมานะ เนี่ยคือสวยมากเลข54ท่านดูครับ นี่เห็นนะ เลข54ครับ ต่อโค้ดชอช้างครับ ย่อมาจากชนวนดูงานครับโอ้โห ดู ดูครับท่านขึ้นคอได้ไม่อายใครเลยครับดู งานลงยาสอมงคลศิลป์ครับ สวยมากลูกค้าดูดีๆครับ ดูหน้าหลวงปู่ครับดู โอ้โหสวยกว่านี้มีอีกไหมครับดู โอ้งานลงยาระยิบระยับเลยครับสวยมากผลงานพรีเมียมนี่คือพระหลักนะครับ ผมบอกว่าพระหลักเลยครับท่านไหนได้ไปเก็บไว้ให้ดีครับ รอรอบครับเห็นไหมหลวงปู่ศิลาสมัยก่อนนะหลักร้อยไม่มีคนเอานะปัจจุบันขึ้นหลักหมื่นไปเลยไง เราไม่รู้หรอกว่าพระรุ่นไหนอนาคตจะมาครับนะเราเก็บไว้ก่อนพระเอาราคาไม่แพงครับนะแค่450 บาทนะครับ แล้วก็เป็นพระหลักในวาระ9รอบด้วยครับสวยๆแบบนี้ท่านดูฮะ ป๋องสุพรรณการันตี ACI การันตีคุณภาพวัตถุมงคลครับนี่ นะฮะ สวยมากนะครับเหรียญนี้ท่านจะรับครับ เนื้อชนวนลงยาแดงตอกนำฤกษ์ เลข54ตอกโค้ดคีบครับด้านหลังเป็นยัน5นะมันจะมีสองแบบนะฮะ มีหลังยัน5กับยันหลวงปู่คีบซึ่งเป็นตัวอักษรลาวนะ ตัวทำลาวนะครับถ้าเป็นยัน ตัวที่เป็นยันหลวงปู่คีบเนี่ยคือองค์ที่สร้างน้อยเป็นรายการพิเศษนะค่อนข้างมีราคาเยอะพอสมควรนะครับนี่ สวยมากครับองค์นี้นะครับท่านไหนรับนะครับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่500 บาทอ่ะท่านไหนรับปิดมาครับนี่500 บาทท่านไหนรับแจ้งมาเลยรายการนี้สวยๆครับ500 บาทครับอ่ะปิดมา ลงยาสวยๆงามๆ ราคาไม่แพงครับราคานี้นะจับต้องได้จับต้องได้ มาดูองค์นี้ครับ นี่คือเนื้อทองแดงเถื่อนคุย ลงยาส้มนะคุยพื้นหน้ากากเงินลงยาจีวรครับสร้าง79เหรียญ เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านชมอีกสัก3รุ่นนะผมอยากให้ท่านเห็น หลังยันหลวงปู่คีบนะครับเพราะว่าเนี่ยผมแกะมาเนี่ยเจอแต่หลังยัน5นะครับ ตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญเลข68ครับเห็นนะ โอ้โหท่านดูฮะ ไม่สวยตรงไหนท่านคอมเมนต์หน่อยเอาปากกามาวงครับนะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงครับดูฮะดู โอ้โหวิบวับวิบวับ ดู โอ้ย ทองแดงนะครับนี่ไม่ใช่นวะนะ ทองแดงเถื่อนนะครับ บางท่านคิดว่าเป็นนวะนะเนี่ย เหมือนนวะหน้ากากเงินเลยฮะเนี่ย สวยมากนะครับ แต่เป็นทองแดงเถื่อนหน้ากากเงินครับผม เดี๋ยวผมจะแกะอีกสัก3รุ่นนะเผื่อจะเจอหลังยันที่ผมบอกว่าเป็นหลังยัน ยันหลวงปู่คีบนะอยากให้ท่านเห็นว่าสวยมากนะเขาทำสวยมากเผื่อเจอ นะแกะสัก3รุ่นแล้วกันนะครับ รายการนี้ท่านไหนจะรับครับ ทองแดงเถื่อนลงยาส้มหน้ากากเงินแบบนี้ครับ เลข68ครับ แบบนี้ขอ500 บาทอ่ะปิดมาเอาไป500รายการนี้เอาไป500ปิดไปครับ เดี๋ยวผมเช็ค สักครู่ว่าเบอร์ไหนคนยังไม่เลือก นะครับ เบอร์ที่มีคนเลือกแล้วคือเบอร์57นะครับ เบอร์57เบอร์99มีคนเลือกแล้ว แล้วก็ เบอร์86นะครับ เบอร์86นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เลือกมา3เบอร์เอาเป็นเบอร์1 2 3แล้วกัน ครับ1 2 3แล้วกันเดี๋ยวผมแกะดูสัก3รุ่นวันนี้คนโทรเยอะมากขออภัยนะ วันนี้คนโทรถามหลวงปู่มหาศิลาทั้งวันเลย <laughs> นะ นะครับคนโทรเยอะมากวันนี้นะครับ ขออภัยด้วยไม่ได้รับสายนะอันนี้คือเนื้ออะไรเอ่ย นี่คือเนื้อ มหาชนวนลงยาเขียวครับเลข64ครับรวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับ มหาชนวนลงยาเขียว มหาชนวนลงยาเขียวครับยาเขียวเหนียวซับ นี่ โอ้ยงานแบบนี้ท่านดูฮะ ชนวนยาเขียวครับ สักครู่นะครับสักครู่นะฮะ เลข64นะครับ ตอกนำฤกษ์นะครับรวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับ อยู่หน้าหลวงปู่แต่ยังไม่เจอนะ ยันหลวงปู่คีบครับ ดูฮะดูความสวยครับเอาเหรียญนี้ท่านไหนรับเอาไป500อ่ะปิดไป เอาไป500ครับเหรียญนี้ท่านไหนรับแจ้งมา แจ้งมาครับรายการลุ้นเหลือเยอะเหลือประมาณ40ไปแหละนะประมาณนั้น โดยประมาณนะครับ แกะเบอร์2เฮ้ย เนื้ออะไรครับเนี่ยอย่าบอกโอ้ยตกใจนะว่าเนื้อเงิน พิเศษครับอันปาก้าลงยาจีวรนี่ยันหลวงปู่หรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ใช่ป่ะ ฝังพลอยนพเก้าลงท้ายเลข9จัดสร้าง16เหรียญ โอ้ยถ้าลงท้ายเลข9จัดสร้าง16เหรียญนี่เลข59ครับ สร้าง16เหรียญบนโลกใบนี้ครับ เหรียญนี้มีแค่16เหรียญครับบนโลกใบนี้ฮะท่านดู ฝังพลอยแท้นะฮะสายอาจารย์ป๋องสุพรรณไม่มีพลอยเก๊นะฮะ นี่คือพลอยแท้ๆครับพลอยนพเก้าครับเนี่ยตรงกลางก็ฝังเพชรเห็นไหม เนี่ยงานฝังพลอยแท้ๆนะ เหรียญนี้เนี่ยเอาไปเลี่ยมใช้เลยครับเป็นมงคลนะ ฝังพลอยนพเก้าครับตอกคีบตอกนำฤกษ์ตอกออ่าง เนื้อเอาปากก้าครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อกลางๆนะครับ แล้วอัลปาก้าเขาทำคือต้องบอกว่าอย่างนี้ลูกค้าดูดี เนื้ออัลปาก้าเนี่ยใสมากเลยนะ ใสกว่าบางรุ่นใสกว่าเนื้อเงินบางรุ่นนะครับ เนี่ยงานพรีเมียมไหม ถ้าผมไม่บอกถ้าเราเป็นอัลปาก้าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนึกว่าเป็นเนื้อเงินนะ คือท่านเห็นถ้าท่าน ได้เหรียญไปเนี่ยท่านเราไปดูนะอัลปาก้าเนี่ยใส แบบขาวแวววาวเหมือนเนื้อเงินเลยนะเขาทำอัลปาก้าทำมาดีมากนี่ สวยมากเหรียญนี้นะครับ ตอกนำฤกษ์ครับนี่ ฝังพลอยนพเก้าเหรียญนี้ขอ700 บาทท่านได้รับปิดมาครับ ฝังพลอยนพเก้านะครับนะเอาไป700อ่ะถ้ารับปิดมานะฮะ อ่ะเลข3สุดท้ายท้ายสุด อันนี้ก็น่าจะเป็นอัลปาก้าพิเศษอีกแล้ว ฝังพลอยนพเก้าลงท้ายเลข8สร้าง16เหรียญครับผม โอ้โห มือดีจริงๆอะ เจอแต่งานแบบเนี้ยนะฮะพลอยนพเก้านะฮะนี่ ครับ พลอยนพเก้าแบบนี้อีกแล้วครับ เลข98สร้าง16เหรียญบนโลกใบนี้ครับลงท้ายเลข8สร้าง16เหรียญครับ นี่ฝังพลอยนพเก้าครับ อันนี้ฝังไว้สังคติเลย สวยเลยนะสวยเลย16เหรียญนะครับมีแค่16เหรียญบนโลกใบนี้ขอให้ราคาเท่ากันเอาไป700 บาท700 บาทปิดมางานที่สวยแบบนี้700 บาทเป็นนวะเป็นอัลปาก้าผิวกระจกที่สวย เอาไป700 บาทปิดมาครับ700 บาทครับรายการนี้อ่ะปิดไป นะครับนะฮะ ทีนี้จะให้ดู รายการซึ่งเป็น รายการแถมนะครับแถมยกลัง นี่นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีเลข4ครับ อันนี้เป็นแถมยกลังนะฮะ หล่อโบราณเหล็กน้ำพีเลข4ครับ นี่นะฮะ เลข4ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมนี่เลข4ตัวเดียวครับ ต่อโคดคีบ เหรียญหล่อเหล็กน้ำพีเนื้อเหล็กน้ำพีครับเหรียญหล่อ เจริญดีครับ เอาราคาแบ่งปันไปครับองค์นี้ขอ500 บาทอ่ะปิดมาลูกค้า นะเหรียญหล่อเหรียญนี้ครับเอาไป500 บาทครับเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเหล็กน้ำพี500ครับ500อ่ะ องค์ถัดไป องค์นี้เนี่ยเดี๋ยว องค์นี้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะ ใบรายการก็ไม่มีเขียนบอก เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเป็นชุบเงินหรือเป็นเนื้อเงิน แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยเขาจะตอกแจกด้วยเหรอผมก็ไม่เข้าใจ นะครับเพราะว่าตามใบรายการเนี่ยเขาเขียนมาเป็น เหล็กน้ำพีเนี่ย เป็นรายการแถมยกลังนะครับ ส่วนรายการนี้ผมคิดว่าเป็นทองแดงชุบเงินนะผมคิดว่าเป็นทองแดงชุบเงินนะครับ ตอกนำฤกษ์เลข44ครับ ลงยาแดงแต่ถ้ามันเป็นเนื้อเงินก็ถือว่าใครได้ไปก็โชคดี <laughs> นะเนี่ยลงยาแดงที่สวยแบบเนี้ยนะท่านไหนจะรับครับ มีท่านไหนจะรับไหมเนี่ยสวยๆแบบเนี้ย มีท่านไหนจะรับไหม ลงยาแดงแรงที่หนึ่งอยู่แล้วครับเอา ครับองค์นี้นะ เอาไป500ครับปิดไป เอาไป500ครับปิดไปเลข44นะครับ เอา500ครับปิดไปนะครับ สวยมาก องค์ถัดไป นี่ฮะ นี่คือเนื้อ ทองแดงรมดำเป็นรายการแจกทานเลขตอง1 111โอ้ยเลขนี้ ผมว่าเป็นเลขที่ทุกท่านฝันหาอยู่แล้วครับ เลขตองแบบนี้แล้วดูหน้าหลวงปู่ดูครับ แม้กระทั่งทองแดงยังสวยครับ สวยแม้กระทั่งทองแดงฮะ หน้านี่สวยคมเหมือนมากตอกโคตรคีบตอกแจก ตอกนำฤกษ์เลขตองหนึ่งครับ เลขตองหนึ่งครับดูฮะ เลขตองหนึ่งครับ111ครับนะองค์นี้ท่านไหนจะรับครับ นี่ สวยมากอ่ะขอ500 บาทเลขตองหนึ่งเหรียญนี้ เลขตองหนึ่งขอ500 บาทท่านไหนรับปิดมาครับ อ่ะโอเคครับรายการลุ้นนะเหลือประมาณ40ลุ้นหน่อยๆนะครับลุ้นละ450 บาท จัดส่งฟรีนะท่านไหนรับ3ลุ้น 1,300 บาทจัดส่งฟรีนะผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านไหนจะรับ จะเอาเบอร์ไหนอย่างไรท่านก็แจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตลาท่านเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแพ็คพัสดุแล้วก็จัดส่งให้ทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะนี่มีสายไม่ได้รับเห็นไหม เวลา 14:48 น.นะครับวันนี้วันที่11นะครับ11พฤศจิกายนขออภัย11เมษายนนะครับส่งวันนี้12 13 14นะครับ คิดว่า นะ ใครอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ คิดว่าน่าจะได้วันพรุ่งนี้วันที่ 12 นะครับ นะคิดว่าน่าจะได้วันพรุ่งนี้ 12 นะครับ ส่วนไปรษณีย์ไทยเขาปิด 13:45 ก็คือส่งไม่ได้นะแต่ว่าเขายังจัดส่งปกติอยู่นะท่านไหนจะรับเบอร์ไหนอย่างไรก็แจ้งเข้ามานะครับ ผมคิดว่ารายการนี้นะครับไม่เกินวันที่ 15 เมษายนแล้วกันนะผมตีไป 15 16 แล้วกันนะครับ ก็ ไม่เกิน 15 เมษายนหากท่านไหนยังไม่ได้รับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ ผมจะเช็คให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ